หลวงปู่อวน วัดจันทิยาวาส อำเภอป่าปาก จังหวัดนครพนม เป็นพระสายปฏิบัติกรรมฐานอีกรูปหนึ่งที่มีประสบการณ์กับพญานาค ท่านเล่าว่าแต่ก่อนนี้วัดของท่านไม่มีน้ำใช้ จะขุดเจาะลงตรงไหนไม่พบตาน้ำเลย ต่อมามีพญานาคมาบอกเป็นนิมิตในสมาธิให้ขุดที่ตรงนั้นแล้วจะพบน้ำ เมื่อบอกให้ญาติโยมขุดดูก็ได้พบน้ำจริงๆ ต่อมาไม่นานมีชายหนุ่มคนหนึ่ง รูปร่างหน้าตาคล้ายฝรั่งมาบอกว่าเป็นชาวเมืองบาดาลนาคพิภพ นำเอาหนังสือประวัติโบราณมาถวาย ข้อความหนังสือแปลกประหลาดมาก มีประวัติหลวงปู่อวน หลวงปู่คำพันธ์วัดพระธาตุมหาชัย และหลวงปู่ครูบาอาจารย์รูปสำคัญสำคัญของภาคอีสานหลายรูปว่าเคยร่วมสร้างพระธาตุพนมมาแล้วเมื่ออดีตชาตินับพันปี เมื่อต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จำได้ว่าเป็นวันที่ แปด มกราคม ได้ไปนมัสการหลวงปู่ทอง วัดสว่างอารมณ์ ตำบลดอยย่านาง อำเภอพรเจริญ จังหวัดหนองคาย ท่านอายุได้ เก้าสิบสี่ ปี บวชมาได้ สามสิบสาม พรรษา มีประสบการณ์เรื่องพญานาค ท่านเล่าว่า เมื่อบวชพระแล้วได้ไปอยู่ภูทอก อำเภอเซกา เป็นศิษย์พระอาจารย์จวน ฝึกกรรมฐานอย่างหนัก นั่งสมาธิ เดินจงกรม ผลของการปฏิบัติมีความก้าวหน้าดีพอสมควร วันหนึ่งขณะเดินจงกรมอยู่นั้น มีชายแปลกหน้ามาชวนไปเดินชมเมืองลับแลอยู่แถวๆภูทอก ท่านรู้สึกสนใจจึงไปด้วย ตอนนั้นบอกไม่ถูกเหมือนกัน ว่าทำไมจึงเชื่อเขาง่ายเหลือเกิน พอเดินเข้าถึงเขตป่าติดกับภูทอก ก็พบกับหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อน รู้สึกประหลาดใจ เพราะแถวนั้นเคยเที่ยวมาก่อน ไม่มีหมู่บ้านเลย ชายคนนั้นบอกว่าเป็นเมืองลับแลอยู่ใกล้กับบ้านเมืองโลกมนุษย์ แต่มองไม่เห็นกัน เพราะมันซ้อนกันอยู่ หลวงปู่ทองบอกว่าเมืองลับแลที่เห็นนั้น ก็เหมือนหมู่บ้านชนบท บ้านนอกธรรมดา ไม่มีอะไรแปลกเลย ผู้คนรูปร่างหน้าตา ก็เหมือนชาวบ้านนอกคอกนานี่แหละ ขนาดไปถึงนั้นมีคนลับแลหลายคนยืนคอยต้อนรับอยู่ พวกเขาชี้มือไปที่แม่น้ำกว้างใหญ่ที่มองเห็นอยู่ข้างหน้า แล้วว่าจะเดินลุยน้ำข้ามไปจึงจะพบหนทางไปเมืองพญานาค หลวงปู่ทองบอกเขาว่าไม่ไปแล้ว เพราะมีจีวรอยู่ชุดเดียว ถ้าเปียกน้ำแล้วก็จะรัดตัวเดินไม่สะดวก และก็ไม่มีจีวรจะเปลี่ยนด้วย ขอกลับวัดภูทอกดีกว่า พวกเขาได้อ้อนวอนชักชวนให้ไปดูชมเมืองพญานาคให้ได้เป็นวาสนาบุญตา แต่หลวงปู่ทองยืนกรางไม่ไป จะขอกลับท่าเดียว ชายผู้นำทางจึงพาท่านมายังภูทอก เดินประเดี๋ยวก็ถึง ท่านแปลกใจมากที่ใกล้ๆภูทอกมีแม่น้ำใหญ่ในเมืองลับแล แต่ความจริงแล้วแถวๆนั้นไม่มีแม่น้ำเลยสักสายเดียว แม่น้ำที่เห็นนั้นน่าจะเป็นแม่น้ำผี ต่อมาไม่กี่วันชายลับแลผู้นั้นก็มาชวนไปเที่ยวเมืองลับแลอีก และยังจะพาไปดูชมไม้ล้มแบ่งแดนแถวทางเมืองยวนหรือเวียดนาม ซึ่งมีความมหัศจรรย์มากมาย หลวงปู่ทองจึงไปขออนุญาตพระอาจารย์จวนเจ้าอาวาสวัดภูทอก พระอาจารย์จวนได้ซักไซ้ไล่เลียง รู้เรื่องแล้วก็บอกว่า อย่าไปเลย มันไม่ใช่เมืองมนุษย์ เป็นบ้านเป็นเมืองของพวกกายทิพย์ที่จะเนรมิตอะไรให้เราเห็นก็ได้ จะเป็นของจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ อาจจะเป็นภาพมายาลวงตาลวงใจก็ได้ อย่าไปเลย ถ้าไปแล้วเขาอาจกักตัวไว้ ไม่ให้กลับมาก็ต้องอยู่กับเขาจนตาย หลวงปู่ทองได้ฟังแล้วก็ชักปอดลอย ไม่กล้าไป เพราะกลัวจะไม่ได้กลับมาเห็นหน้าญาติพี่น้องลูกหลานอีก แต่ถ้าไปก็อาจจะได้เห็นเมืองพญานาคและสิ่งมหัศจรรย์อีกมากมายก็ได้ ใครจะไปรู้ แต่เรื่องราวหรือตำนานที่ผ่านมา ถ้าผู้ใดได้ลงไปพบกับเมืองพญานาคหรือเมืองบาดาลแล้ว พอกลับขึ้นมาโลกมนุษย์ก็จะอยู่ไม่ได้นาน เพราะทุกคนต้องมีอันเป็นไปและสิ้นใจตายทุกคนครับ และเรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องราวประสบการณ์จากพระอาจารย์ทองที่มีชาวเมืองลับแลมาชักชวนไปดูเมืองพญานาคนะครับ แต่พระอาจารย์ทองก็ไม่รับปากว่าจะไปเมืองพญานาค จึงทำให้ท่าน จึงทำให้ท่านไม่ต้องไปติดอยู่ที่ใต้เมืองบาดาลนั่นเอง และเราก็มีเรื่องราวมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง อีกหนึ่งเรื่องนะครับ หลวงปู่จามวัดป่าวิเวกวัฒนารามเล่าว่าวัดป่าของท่านมีปัญหาเรื่องกันดารน้ำมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว เพราะอยู่ในเขตป่าเขาต้องไปแสวงหาน้ำมาใช้จากสถานที่ไกลๆ หลายยุคหลายสมัยมาแล้ว ที่วัดป่าแห่งนี้ไม่มีพระกรรมฐานรูปใดสามารถแก้ปัญหาได้เลย จนกระทั่งท่านได้มาอยู่ที่วัดนี้ ซึ่งเป็นวัดป่าในถิ่นกำเนิดของท่าน มีพญานาคสองตัวมาปรากฏในสมาธิเป็นนิมิตบอกว่า พวกข้าพเจ้าจะมาบอกแหล่งน้ำในวัดป่าของท่าน เมื่อขุดลงไปตรงนั้นก็จะพบตาน้ำ วันรุ่งขึ้น หลวงปู่จามอยากจะพิสูจน์ดูว่าจริงหรือเท็จ จึงบอกให้ชาวบ้านขุดเจาะดูบริเวณที่พญานาคมาบอกในสมาธิ เมื่อเจาะลงไปก็ได้พบกับตาน้ำจริง น้ำไหลพุ่งแรง น้ำใสไหลเย็น มีรสชาติจืดสนิทเหมือนน้ำฝน ทำให้ชาวบ้านแตกตื่นมาดูกันด้วยความตื่นเต้นดีใจ ถือเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่พญานาคประทานให้โดยแท้ หลวงปู่จามมีความระลึกถึงบุญคุณของพญานาค ดังนั้นกุฏิที่พักของท่าน จึงได้สร้างรูปพญานาคไว้บนหลังคากุฏิเป็นอนุสรณ์ ใครไปที่วัดจะเห็นเป็นที่สะดุดตาทีเดียว หลวงปู่จามกล่าวว่า ใครอยากเกิดเป็นพญานาคไม่ยากหรอก วันนี้ถือศีล พรุ่งนี้กินเหล้า วันต่อไปพูดปดโกหกหลอกลวง ทำดีบ้าง ทำชั่วบ้าง บุญก็ทำ บาปก็สร้าง วัดก็เข้า เหล้าก็กิน ตายไปแล้วเกิดเป็นกึ่งสัตว์เดรัจฉานกึ่งเทวดา มีฤทธิ์เรียกว่าพญานาค คำแนะนำของหลวงปู่จามนี้อาจจะเป็นจริงได้ เป็นบางคนที่มีเหตุปัจจัยของบุญกุศลอื่นๆ หลายอย่างสนับสนุนจึงได้ไปเกิดเป็นพญานาค แต่ก็มีบางคนที่เข้าวัดเหล้าก็กิน ไปทำไร่ไถนาจับกบเขียด หาปลาเลี้ยงครอบครัว ตามประสาชาวบ้านทั่วไป พอถึงวันพระก็ไปทำบุญฟังธรรม แต่เมื่อตายไปก็ตกนรก เรื่องนี้คุณยายอุบาสิกาขนนกยุง ได้เล่าไว้ว่า บิดาของคุณยายจันทร์ขนนกยุงเป็นชาวนครปฐม ทำนากลับมาบ้านในตอนค่ำ ก็แก้เพลียหลังจากทำงานหนักในท้องทุ่งมาทั้งวันด้วยการดื่มเหล้า เมื่อเมาได้ระดับดีแล้วก็นอนเล่น ร้องเพลงด้วยความครึ้มในอารมณ์ จากนั้นจึงจะกินอาหารค่ำแล้วเข้านอนหลับสนิทนิทราไปจนถึงรุ่งเช้า เมื่อตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้าบ้วนปาก แล้วก็ไปทำนาเป็นปกติ บางวันก็หาปลาจับกบเขียดในท้องนามาทำกับข้าว วันไหนเป็นวันพระก็ไปทำบุญตักบาตรและฟังธรรม ชีวิตของบิดาดำเนินมาอย่างนี้เป็นประจำตามแบบชาวไร่ชาวนาในชนบททั่วไป วัดก็เข้า เหล้าก็กิน เพราะชีวิตชาวนากระดูกสันหลังของประเทศ เป็นชีวิตที่ปากกัดตีนถีบ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอย่างแสนสาหัส มีความระทมทุกข์อยู่ตลอดเวลา ต้องต่อสู้กับความยากจนกันทั้งครอบครัว โอกาสที่จะนุ่งขาวห่มขาว ถือศีลกินเพลนั้นทำได้น้อยมาก เพราะความจำเป็นในการดำรงชีวิตบีบคั้นนั่นเอง เมื่อชีวิตของบิดาล่วงเข้าสู่วัยชรา ก็สิ้นอายุขัยถึงแก่กรรม ฝ่ายคุณยายจันทร์ขนนกยูงในสมัยนั้นยังอยู่ในวัยสาว ได้นุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรม อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงมีความเคารพรักในบิดามาก เป็นห่วงเป็นใยอาลัยอาวรณ์ ไม่ทราบว่าบิดาผู้ล่วงลับไปแล้ว ดวงวิญญาณไปสู่สุคติ หรือไปอยู่ภพใดหนอ มีความสุขหรือทุกข์เป็นประการใด ด้วยเหตุนี้เอง ในคืนวันหนึ่ง อุบาสิกาจันทร์จึงได้เข้าไปเจริญภาวนา เมื่อภาวนาไปถึงกายพระอรหันต์แล้ว ก็ดำเนินสู่จิตขั้นสูง ไปยังภพภูมิปรโลก ค้นหาดวงวิญญาณของบิดาว่าสถิตอยู่หนใด ในที่สุดก็ได้พบวิญญาณของบิดา ถูกจองจำเป็นนักโทษอยู่ในเมืองนรก บิดาเห็นกายทิพย์ของอุบาสิกาจันทร์ผู้เป็นลูกสาว ก็ร้องไห้โฮบอกให้ลูกช่วยตน ให้พ้นจากนรกด้วย เหตุที่ต้องมาถูกจองจำทำโทษ ก็เพราะเมื่อสมัยเป็นมนุษย์นั้น ได้ทำความดีกับความชั่วปะปนกันไป วัดก็เข้า เหล้าก็กิน บุญก็ทำ กรรมก็สร้าง อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงมีความสงสารบิดายิ่งนัก จึงได้อธิษฐานจิตประมวลเอากุศลผลบุญที่ตนได้ทำมาทุกภพทุกชาติ ทาน ศีลภาวนา ขอให้พลังสนับสนุน ค้ำชูกู้หนุนให้บิดา จงหลุดพ้นจากโทษทุกข์ ณ กาลปัดเดี๋ยวนี้เถิด เมื่ออธิษฐานจบพลัน ก็เกิดอัศจรรย์ บิดาได้หลุดพ้นจากการถูกจองจำเป็นนักโทษในคุกนรก รูปกายที่ซูบโทรม เศร้าหมอง ได้แปลเปลี่ยนเป็นผ่องใส มีรัศมีสว่าง เครื่องนุ่มห่มก็แผ่วพราวสวยงาม เป็นเครื่องทรงของเทวดา ดวงหน้าของบิดาก็อิ่มเอมเบิกบานปิติปราโมทย์กายทิพย์ของท่านได้เลื่อนลอยขึ้นสู่ภพภูมิชั้นสูงแล้วหายวับไป ทำให้อุบาสิกาจันทร์ปลาบปลื้มตื้นตันใจที่สุด ที่จะบรรยายที่ตนได้ช่วยให้บิดาหลุดพ้นจากนรกหมกไหม้ไปเสวยสุขบนสวรรค์ จากเรื่องนี้พอที่จะเป็นตัวอย่างให้เห็นได้ว่า การทำความดีบ้าง ทำความชั่วบ้าง ถือศีลบ้าง กินเหล้าบ้าง พูดปดบ้าง หาป่าจับกบเขียดมาทำอาหารบ้าง เมื่อตายไปแล้วจะได้ไปเกิดเป็นพญานาคกันทุกคน นั้นก็หาไม่ เพราะการได้เกิดเป็นพญานาค มีสภาพกึ่งเทวดากึ่งสัตว์เลื้อยคลาน มีฤทธิเดชนั้นจะต้องมีปัจจัยอีกหลายอย่างมาสนับสนุน ได้แก่ กองบุญที่สร้างสมไว้หลายภพชาติ และการตั้งจิตอธิษฐานอยากไปเกิดเป็นพญานาคด้วยเป็นประการสำคัญ